ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ชาล็อตมา เพื่อนๆก็อยู่ข้างหลังก็เยอะแยะมากมายร้องเพลงเอาซะพี่อยู่ในวงการหมอลำนี่อายเลย
เมาส์อยู่ตรงเนี้ย อยู่ไหนอะ
อยู่ตรงไหนอ่ะ เอาเป็นว่าออกมาพร้อมๆกันให้เห็นทั้งหมดทุกคนเลยดีกว่าครับจะได้สนุกร่วมกันเพราะว่าเป็นช่วงของเราละทีเนี้ยมอบเวทีให้พวกหนูเลยลูกออกมาเลยครับ ใช่ละ
จะให้อยู่คนเดียวเหงาๆใช่ไหม
จะปล่อยให้ชาล็อตเหงาคนเดียวได้ไง
เดี๋ยวต่อไปนะคะจะเป็นเพลงเดี่ยว แล้วเดี๋ยวเพื่อนเนี่ยจะออกมา
โชว์เดี่ยวเลยใช่ไหมเอาเป็นว่าพี่มอบเวทีนี้ให้เลยแล้วกัน
ใช่เดี๋ยวโชว์เดี่ยวก่อนโชว์เปิดก่อน ได้ค่ะได้
เปิดแบบสวยๆเลยนะครับมอบเวทีให้กับน้องๆจากมิสแกรนด์ไทยแลนด์ครับ
ช่วยได้ช่วยร้องด้วยนะคะ ทุกคนร้องได้แน่นอนค่ะเพลงนี้นะคะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไร คล้ายๆโลกมันเปลี่ยนไปมองไปทางไหนสวยงามกว่าเดิมทุกครั้งที่มันก็ดูแปลกไปหัวเราะได้จนสุดทางมองฉันสดใส ทั้งวัน ฉันเห็นผู้คนมากมายไม่รู้ว่าใครต่อใครทั้งซ้ายและขวายิ้มให้กันแบบเดิมทั้งนั้นรู้ไหมว่ามันถูกใจรู้ไหมที่เธอบอกกันฉันอารมณ์ดี อยากจะร้องดังดังพูดให้ใครต่อใครได้รู้ อยากจะร้องดังดังพูดให้ใครได้ฟังว่าเธอ รักฉัน อยากจะร้องดังดังคำที่เธอบอกกันว่ารักมากมายฉันจะร้องจะร้องให้ดังดังก็ฉันมันดีใจ ที่เธอมาบอกกันอยากจะตะโกนมันออกไปฉันขอแค่เพียงสักวันให้ฉันได้ทำอย่างใจให้ฉันได้ร้องข้ามไปให้มันถึงฟ้าฉันขอแค่เพียงสักวันให้ฉันได้เป็นอย่างใจฉันสบายใจ โอ้โอ้ รอบสุดท้ายแล้วมาแล้ว อยากจะร้องดังดังพูดให้ใครกับใครได้รู้ทั่วกัน อยากจะร้อง ดังๆความเคยฟังได้ใครว่าเธอ รักฉัน อยากจะร้องดังดังๆความที่ใจได้ฟังว่ารักมากมายฉันจะร้องจะร้องให้ดังๆเพื่อฉันดีใจ ที่เธอมาบอกกันอยากจะตะโกนมันออกไปฉันขอแค่เพียงสักวันให้ฉันได้ทำอย่างใจให้ฉันได้ร้องเข้าไปให้มันถึงฟ้าฉันขอแค่เพียงสักวันให้ฉันได้เป็นอย่างใจฉันสบายใจ Oh oh ช่วยเต้นหน่อยได้ไหมล่ะโอ้ ขอบคุณค่ะโอ้โห หายใจไม่ทันคีย์สูงมาก ก็เหมือนเป็นการเปิดนะคะ เปิดให้กับทีมมิสแกรนด์นะคะ ก็เดี๋ยวไปพบกับความสนุกนะคะ กับสาวๆกันอีกมากมาย แต่ว่าอย่าเพิ่งรีบไปไหน เพราะว่าเดี๋ยวจะมีตอนจบแบบ exclusive ให้นะคะ ไม่ได้มีแค่แก๊งเรนโบว์เดี๋ยวจะมีมีมีมาด้วยนะคะ ใครคิดถึงมีมีบ้างขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ เจอเลขาปะทะเลขานะคะ ก็มอบเวทีนี้ให้กับเพื่อนๆเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ